明日を照らすよ sunshine 窓から差し込む扉開いて yeah, yeah.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Anime Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าการ์ตูนวันพีซนะครับ ตอนที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งมีชื่อตอนว่าสู่อีสต์บลู เนื้อหาจะสนุกแค่ไหนนะครับ ไปรับฟังพร้อมกันได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ขอไม่ใส่ภาพประกอบนะครับ พอดีว่ามีคอมเมนต์แนะนำมาว่าระวังจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ งั้นมาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องเริ่มมาที่ซันจิตอนเป็นเด็กนะครับ ที่ถูกพ่อของเขาขังไว้ในคุกเป็นเวลาหกเดือนแล้วนะครับ ทุกๆวันจะมีทหารเอาอาหารหรูๆไปที่คุกนะครับ ทำให้เหล่าคนที่อยู่ในครัวสงสัยว่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีแขกมา แต่กลับเอาอาหารหรูๆไปให้ใครกัน ในระหว่างที่ซันจิกำลังกินอาหารอยู่ในคุกนะครับ ก็ได้ยินเสียงพี่น้องของเขาได้ฝึกซ้อมกันอยู่นะครับ ซึ่งคนฝึกก็ได้รายงานผลให้กับพ่อของซันจิฟังนะครับว่า นี่เป็นฝีมือที่ยอดเยี่ยมจริงๆ จะเรียกเด็กพวกนี้ว่าเหนือมนุษย์ก็ยังน้อยเกินไป ซึ่งพ่อของซันจิได้ฟังก็ดีใจใหญ่นะครับ แล้วก็ได้พูดขึ้นว่า พวกเจ้าทำให้ฉันภูมิใจจริงๆเลย แล้วลูกรักของฉัน ซันจิที่นั่งฟังอยู่นะครับ ก็นึกถึงวันที่ตัวเองเข้าครัวไปทำอาหารนะครับ ให้กับแม่ของตัวเอง ซึ่งพักอยู่ที่แผนกการแพทย์ ซึ่งอยู่ไกลออกไปจากปราสาทนะครับ เมื่อแม่บ้านเห็นซันจิก็รู้สึกตกใจนะครับ จึงถามซันจิว่า ท่านซันจิ มาที่นี่คนเดียวเหรอคะ เมื่อแม่บ้านเห็นอาหารในมือซันจิ จึงลองชิมดูก่อน ซึ่งมันก็ไม่อร่อยเลยนะครับ เมื่อแม่ของซันจิเห็นอาหารที่ลูกเตรียมมาให้ก็พูดกับซันจิว่าเตรียมอาหารเหล่านี้มาให้แม่เหรอจ๊ะ แม่ซันจิกินอาหารเข้าไปนะครับ ถึงแม้มันจะไม่อร่อยเลย แต่ก็บอกกับซันจิว่ามันอร่อยมากเลยนะลูก ไว้ทำมาให้แม่กินอีกนะ ซันจิจึงไปขอหนังสือสอนทำอาหารกับทหารที่เฝ้าเขาอยู่นะครับ ซึ่งหนังสือที่เขาได้มาก็คือออบูนั่นเองนะครับ และนั่นก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ซันจิฝันอยากจะไปที่ออบูนะครับ ระหว่างที่เขาอ่านหนังสืออยู่ พวกพี่น้องของเขาก็เข้ามาเจอพอดีนะครับ จึงพูดกันว่า อ้าว นี่มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ที่ท่านพ่อทำแบบนี้ก็คงอยากให้มันตายไปจริงๆ แล้วก็เข้าไปทำร้ายซันจินะครับ ถึงในคุกเลย ซึ่งคนที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ก็คือเรจูนั่นเอง ซึ่งได้เข้ามาบอกกับซันจิว่า พวกเรากำลังจะทำการปีนเรดไลน์ไปทำสงครามในอีสต์บลู เมื่อซันจิได้ยินนะครับ จึงพูดทั้งน้ำตากับเรจูว่า ถ้าหนีไปในอีสต์บลูก็จะไม่ต้องเห็นหน้าของคุณพ่อเป็นครั้งที่สองใช่หรือเปล่า เรจุจึงช่วยซันจิออกมาจากคุกนะครับ แล้วก็บอกว่า อย่าทำพลาดเชียวล่ะ มันจะไม่มีโอกาสเป็นครั้งที่สองอีกแล้วนะ ในระหว่างที่ซันจิเข้าไปเอากุญแจปลดหน้ากากเหล็กออกนะครับ ก็ได้เจอเข้ากับพ่อของตัวเองทันที ซึ่งพ่อของซันจิก็พูดว่า แกมาทำอะไรที่นี่ซันจิ ซันจิตอบกลับไปว่า ฉันจะออกไปจากอาณาจักรนี้ งั้นในฐานะพ่อของแก แกช่วยฟังคำขอร้องของฉันหน่อยได้หรือเปล่า เรื่องที่แกกับฉันเป็นพ่อลูกกัน ห้ามแกไปบอกใครเด็ดขาด ฉันไม่อยากให้ใครรู้ถึงความอับอายนี้ และภาพก็ตัดมาที่สงครามในระหว่างการต่อสู้ ก็ได้มีเรือสำราญนะครับผ่านมาพอดี เรจุเห็นดังนั้นจึงบอกให้ซันจินะครับรีบหนีขึ้นไปบนเรือสำราญลำนั้น และบอกกับซันจิว่า ลูกผู้ชายน่ะจะมัวขี้แยร้องไห้ไม่ได้นะ นายจะกลับมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สองไม่ได้เด็ดขาด ท้องทะเลนั้นกว้างใหญ่ สักวันนายจะต้องเจอเพื่อนและผู้คนที่ทำดีกับนายแน่ๆ แล้วเรื่องราวนะครับก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบัน ซึ่งเรจุพูดกับซันจิที่โดนซ้อมอยู่ว่า นี่มันใช่ใบหน้าที่จะไปพบกับคู่หมั้นที่ไหนกันเล่า แล้วนายจะกลับมาที่นี่อีกทำไมมาในที่ที่นายไม่อยากจำ แล้วเรื่องก็ตัดมาที่ป่าล่อลวงนะครับ ซึ่งลูฟี่ก็ได้ทำการต่อสู้อยู่กับแคคเกอร์มาเป็นเวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งผลการต่อสู้ก็คือลูฟี่ได้กินเหล่าทหารบิสกิตของแคคเกอร์เข้าไปจนหมดเลยนะครับ ซึ่งนั่นทำให้แคคเกอร์โกรธมากเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันพีซตอนที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เนื้อหาตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย